ขึ้นต้นอะไรก็ได้ แต่คำลงท้ายเป็นสระอู คุณครู คุณหนู
เปรู
พุทธครู
เอาลูปู
เอาหู
หูหมู
ปะดู ประตู
รูหนู
ลูหู
รูหูหมู
ไอเนี่ยง่าย การเรียนรู้
โอ้ย
นี่มีความรู้ต้องแบบนี้
การดู
โอ้ยแบบเนี้ยมันต้องประมูล
คารูคารูไม่ลงอ่ะ
ประมูลสระอูเหรอมันไม่สระอูนูน ก้ามปู หมอดู
เฮ้ยคุณครู
แล้ว ประยูน
อดสู
อดสูหมู
เหี้ย เลือดนักสู้